แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ แต่งชุดสวยแล้ว วันนี้จะเข้าเมืองนะคะคนยิ่งยิ่งนะถ้าไม่สวยออกจากบ้านไม่ได้นี่เรื่องจริงนะคะ แต่อย่างอีกอย่างหนึงค่ะยังไม่ได้ทำอีกก็คือโลชั่นนะคะ ซึ่งแบบคาดไม่ได้นะคะโลชั่นเนี่ยคือต้องท่านะคะหญิงท่าตัวนี้ผิวหญิงขาวนะคะ เป็นโลชั่น DARARIN ค่ะ
ตัวนี้นะคะจะเป็นเซรั่มวิตามินผิวเซรั่มเมโซไว้สำหรับบำรุงผิวกายนะคะ ในขวดนี้ก็จะมีวิตามินซีอัลฟาอาบูตินกลูตาไทโอนวิตามิน บี สาม ที่ว่าเขาจะช่วยลดเลือนจุดด่างดำทำให้ผิวกระจ่างใสเปล่งปลั่งเรียบเนียนสม่ำเสมอ แล้วยังเติมความชุ่มชื้นให้ผิวด้วยสารสกัดจากคอลลาเจน และยังช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าได้อย่างอ่อนโยนด้วย เอ เอช เอ จากธรรมชาติ ตัวนี้นะไม่มีสารเร่งขาวและสารต้องห้ามนะอ่อนโยนคนท้องสามารถใช้ได้ค่ะทาไปเลยเช้าเย็น
ทาแค่แล้วนะคะ อย่าลืมทาค่าด้วยนะคะ จะได้ข้าวแบบเทาๆกัน
เรื่องผิวนี่สำคัญจริงเถอะเพราะถ้าผิวใสผิวเนียนผิวขาวนี่มันก็น่าเล่น่ามองไปหมด ใส่ผ้าใส่อะไรก็สวยหันมาดูแลตัวเองกันตาไม่จำเป็นว่าต้องไปเข้าคอร์สอะไรราคาแพงๆนี้ อันนี้ขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ใช้ได้นานแล้วก็ราคาก็ไม่ใช่แพงกัน สามร้อยห้าสิบ เอง เอาก็สั่งได้เลย ฉันปักตะกร้าให้แล้วก็ตา